ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วย กดนี้ด้วย กดกดสิครับ
อย่ากดค่ะเดี๋ยวเนื้อยุ่ยติดมือ
<laughs> อุ้ย
กดแค่กระดิ่งกับ subscribe ก็พอค่ะ
เงือกดาวมาละจ้าอแมนด้า ออบดัมนักแสดงและนางงามตัวแม่แถวหน้าของเมืองไทย ที่วันนี้จะขอเปิดเส้นทางชีวิตจากนางงามสู่นักแสดงนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มชาวอังกฤษ และเปิดเผยพฤติกรรมสุดแสบในวัยเด็กที่งานนี้อแมนด้าเอาตัวรอดได้ เพราะว่าความฉลาดล้วนๆจ้าแถมเปิดใจหลังทุ่มเงินหลักล้านทำตามความฝันใหญ่ระดับโลก โอ้ my god จะเป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยวันนี้ไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับเงือกสาวสุดซ่าอแมนด้า ออบดัม
คุยแซ่บ Show ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอีกหนึ่งสาวมากความสามารถ ซึ่งเรียกได้ว่าหลายบทบาทมาก ๆ ทั้งนักแสดงและล่าสุดตอนนี้เนี่ยเป็นผู้จัดแล้วต้อนรับเลยดีกว่านะคะอแมนด้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวยมาก
โอ้โห
อืม
นี่คือเป็นผู้จัดการประกวดคนล่าสุดเลยนะตอนนี้
ใช่ ใครถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ทาง Facebook นะคะ ใครดู TikTok อยู่ก็เคาะจอเคาะใจ ให้ของขวัญอแมนด้ากันเข้ามาได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วนะคะ นี่อแมนด้ามาเราต้องนั่งยืดตัวเลยนะเผื่อแบบ
จ้ะ นั่งยืดตัวนะ อย่ามานั่งนะ
คือแบบ
ไม่ใช่นะเออ
เออไม่ได้เลย คืออะอะอแมนด้าตอนนี้ในวงการบันเทิงมีทั้งดาราสาว
ค่ะ
มา
นักแสดง
ค่ะเป็นนักแสดง
เริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นคือเป็นนักแสดงก่อน
นางงามก่อนค่ะ
เป็นนางงาม
เป็นนางงาม แล้วก็มาเป็นนัก
นางงาม นัก
มาเป็นนัก
แสดงค่ะ
แสดง
แสดง
แล้วก็เดี๋ยวมีซิงเกิลออกมาต้นปีหน้า เป็นนัก
ร้องเพลง
เป็นนัก
ร้อง
นักร้อง
ร้องอ่ะ
เพลงแล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งบทบาท
คือ
คือ
ผู้จัดนางงามค่ะ
อ่าตบมือให้อแมนด้าหน่อยค่ะ
เอาจริง
ต้องถามงี้ด้วย ตอนที่ผันตัวจากการเป็นดารานักแสดงมาเป็นนางงาม แต่ละอันน่ะ มันแตกต่างกันไหม
ค่อนข้างแตกต่างนะคะ ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบนางงามกับนักแสดงเนาะค่ะ
อ่ะนางงามกับนักแสดงก่อน
เป็นเป็นนางงามเนี่ยเวลาเราอยู่บนเวทีเราต้อง present ตัวเอง เราต้องเป็นอแมนด้าให้คนจำได้ว่านี่คืออแมนด้าใช่ค่ะ
อแมนด้าเออ
แต่พอมาเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยเราเหมือนเราต้องมาสวมบทบาทไปเป็นอีกตัวละครอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่อแมนด้าเลย
อ่า
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้แฟนละครไม่ไม่คิดไม่เห็นว่าเป็นเรา
อ๋อ
มันก็เลยมันจะมีความแตกต่างอยู่ค่ะ
อ่า
แต่แต่เขาถือว่าเป็นเป็นนางงามที่เล่นละครเก่งนะ
ใช่
เพราะว่าแบบสามารถที่จะแบบโหแบบ
ใช่ ไปได้ทุกไปได้ทุกบทบาทอะ
ประชัน คือ คนที่ประชันด้วยอ่ะไม่ธรรมดาไง
เออ
เออ จริง ๆ แล้วมีคนหนึ่งที่อยากให้ประชันด้วยเหมือนกันนะ
ใครคะ
นักแสดงรุ่นใหญ่เหมือนกัน แต่อาชีพเขาคือเป็นนักแสดงกับนักเลง คนข้างๆอ่ะ
บอกเขาไปสิว่าเราเคยเล่นด้วยกันแล้ว
ใช่
เนี่ยทำกันบ้านไหมเนี่ย
เหรอ
พี่หนิงเป็นผู้จัด
ผู้จัดใช่ไหมเอู
ของหน ใช
เอ
อ
่ค่ะตอนนั้นช่วงแรกๆเลย
อแต่ แรกๆเลยแต่บอกเลยว่าอแมนด้าคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของหลายๆคนที่ได้ทำงานกับหนูตั้งแต่เริ่มใน day one เพราะว่าพัฒนาการของหนูทุกๆครั้งที่เราติดตามกันแต่ละปีมันขึ้นขึ้น
ค่ะ
ก้าวกระโดด
ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้อแมนด้าเองเนี่ยแบบโอ้โหเขา
โอ้ย
ใช่
เรียกว่ามันจะใช้คำว่า สุดอะเป็นคนหนึ่งที่สุดในทุกๆอย่างที่เขาทำอะเออ
อ๋อ ใช่ แล้วอยากรู้ว่าอะอย่างสมมติว่าพอเราเป็นเปลี่ยน character เนาะเพราะว่านางงามเป็นอย่างหนึ่งแล้วพอเวลาเราต้องกลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่งเพราะจากที่เคยร่วมงานกับพี่หนิงมา
ค่ะ เออ อืม
ค่ะ
แล้วพอมา cast ของทางช่องอีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงตอนนั้นคือเราต้องเคาะสนิมหรือเราต้องแบบเพราะว่าเราต้องประชันกับพี่เชอรี่
ใช่ค่ะ ก็จะมีกับกับพี่พี่เจมส์จิก่อน
อ่
ช่วง
ค่ะ
า
นั้นมีมาตามาตาลดา แล้วก็ไ
ค่ะ
ค่ะ
ปเอ่อพี่เชอรี่เข็มอัปสรซึ่ง
อ่า
ของพี่เชอรี่เข็มอัปสรนี้แบบรู้สึกว่าโห
เห็นบอกว่าเครียดหนักมากจริงเหรอ
อ๋อ
เขาคือเขาคือพี่เชอรี่เข็มอัปสรเลยอะพี่ดี
เออ เขาเป็นคนนั่งนิ่งๆเนาะพลังเขาก็แบบเต็มแล้วเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเขา
อืม
คือเราเราดูละครเขามาตั้งแต่เด็กอะค่ะเราก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อบทมันแบบแรงมากมันท้าทายมากเราก็ทำเต็มที่ค่ะไปเรียนหนักมากเลยเคาะสนิมแบบสุดๆไปเลยค่ะอืม
อืม จริงเหรอ
ไม่ไอ้ข้อสนิมมันไม่เท่าไหร่แต่พี่ได้ยินข่าวมาว่าหนูอะเครียดจนแบบ
จริง
มีอาการแบบบางทีอยากจะพบแพทย์อะ
โอ้ไม่ไม่ถึงกับพบแพทย์ค่ะแต่ว่าบทบทมันหนักจริงๆค่ะบทมันหนักก็เหมือนเราต้องทำความเข้าใจว่าทำไมตัวละครเฟลมถึง
อืม
เลือกที่จะทำในสิ่งนั้นๆเพราะว่าในตัวที่เป็นด้าค่ะไม่เข้าใจถ้า
อืม
คือโลกสวยกว่านั้นมองมุมมองโลกบวก
คือทำไมเขาต้องไปอยากได้สามีของคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบไม่เข้าใจเหมือนเราก็ต้องมาทำความเข้าใจ
อืม มีคำถามแทนตัวละคร
ใช่ใช่ซึ่งเราไม่ควรมีคำถามนั้นถ้าเราจะเป็นเขาอะ
อ่าตลอด
อ่
อืม
เออ
าแล้วมีบทไหนไหมเพราะว่าอ่ะนางเอกก็เล่นไปแล้วน่ารักน่ารักกับเจมส์ใช่ไหมแล้วก็มาแบบร้ายๆกับพี่ลี่มีบทไหนที่เราอยากเล่นอีกไหมคะ
อืม
หนูชอบแบบบทแรงๆนะคะ ตอนเล่นตอนเล่นแบบร้ายๆมันสนุกเนาะ
อืม
อยากเล่นแบบบทแรงๆอะไรก็ได้ที่ที่มันแบบที่มันท้าทายอะค่ะใช่ถ้า
ฟาดฟาด
อืม
เป็นแบบ
อืม
ผู้หญิงขายบริการหรือว่าอะไรบทที่มันแบบฉ่ำๆอะ
ฉำๆเ
เออ่ช่ำ
ฉ่ำ
ออ
ช่ำช่ำช่ำ
ไม่ธรรมดาเพราะว่า
ๆเออค่ะ
แหม
จริงๆชีวิตจริงเธอแสบไงให้เธอไปเล่นเรียบร้อยมันก็จะใช่อยู่
ใครบอกน้องฉันแสบชิ
นี่แหละตัวแสบเลยหน้าหวานแต่ดื้อเงียบค่ะ
เธอ ใคร ไม่ใช่ใครบอกเขาเป็นเด็กที่ เก่งเรียบร้อยเขารู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงเวลาอยู่ตรงไหนเออ
เรียบร้อยเอ้ย เหรอ อ่า
คนแสบกับคนแสบมองกันจะรู้แม่นี่ไม้มะยมมาเลยนะก้านมะยมรอฟาดเลยนะ
ใครฟาดอแมนด้าเหรอ
อแมนด้า
เอาแต่เรื่องนี้ยังโดนอยู่ปะทวนเนี่ยได้ข่าวว่าเด็กๆโดนฟาดด้วยก้านมะยมบ่อยมาก
จริงค่ะหลังบ้านหนูมันจะมีต้นมะยมใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่ง
เก็บให้พี่อันหนึ่งสิ
ใช่เหรอคะ
เอาไปฟาดเจดีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกระซิบบอกแม่
อ๋อแต่คน คนนั้นฟาดไม่ทัน
จริงเหรอสมัยสมัยก่อนเขาเล่ากันบอกว่าเด็กๆอ่ะเออเป็น
อืมยังไงยังไงทำไมเด็ก
แล้วแม่ชอบ
คนที่โดน
ใช่ค่ะแม่ชอบเด็ดก้านมาแล้วก็อแมนด้าแล้วก็ลูด
เออลูด
หนูก็วิ่งรีบวิ่งเข้ามา
ลูดอีใบมันออกก่อน
ลูดใบลูดใบพร้อม
อ่า
เออ
ฟาดหนูก็รีบวิ่งขึ้นห้องเลยแล้วก็ล็อกประตู
คดีอะไรล่ะที่เขาว่าเราแสบอ่ะถูกปะเอะอะมาบอกว่าพูดว่าอแมนด้าแสบอแมนด้าแสบแสบมันมีแสบหลายเวลแสบเวลไหน
เออ ใช่ ดื้อเงียบเหรอ
ดื้อมันมันดื้อค่ะดื้อเฉยๆอ่ะเหมือนเรามีน้องชายอยู่คนหนึ่งก็ชอบเล่นกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มันก็เยอะไปแม่ก็คงแบบเมื่อไหร่จะหยุดกันเนี่ยทะเลาะกันทั้งวันตีกันทั้งวัน
เออ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่แสบหรอกอย่างนี้เรียกว่าแค่เด็กดื้อ
ปกติ
เด็กดื้อใช่ไหมคะ
น่ารัก นะ
ใช่
อื แต่ว่าแม่เป็นคนดุ
แต่ เออ
แล้วแม่จะเป็นคนที่แบบมีระเบียบค่อนข้างสูงแต่พ่อหนูชิลมาก
ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงแบบฝรั่ง
เลี้ยงแบบฝรั่ง
อ่า
อืม ไม่หรอกแต่สุดท้ายอ่ะพ่อแม่ต่อให้ดุยังไงนะบูมเชื่อป่ะบ้านเนี่ยพ่อแม่ต้องยอมเขา
ทำไมคะ
อ่ะบอกไปว่าทำไมพ่อแม่ต้องยอมเรา วิธีการจัดการให้พ่อแม่อยู่หมัดโดยที่แบบว่าเราไม่ต้อง
อ๋อ
โอ๊ยน่ารักจังเลย
เถียงเราไม่ต้องอะไรเลยทำยังไงลูก
เรียนเก่งค่ะ
อ่านี่ไง
สี่เลยไหมเกรดเอเลยไหม
ได้ได้เอเยอะ คือตอนเด็กๆอะค่ะ หนูคิดไว้อย่างหนึ่งว่าหนูเป็นคนที่ชอบเรียน แต่ว่าติดเพื่อนเหมือนกันชอบชอบไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
เป็นเด็กเกาะเด็กภูเก็ตเนาะ
เออ
เราก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเราเรียนเก่งแล้วเนี่ย ถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะไปเที่ยวที่ไหน พ่อแม่ก็ห้ามไม่ได้เปล่า
อ่
การบ้านก็ทำเสร็จ
เออ
า
แล้วสอบก็ได้เกรดดี
เออ เออความประพฤติที่โรงเรียนก็ดี
ก็ดีก็จะใช้เป็นข้ออ้างมาตลอดเลยค่ะ
โอ้โลด
กิจกรรมก็โดดเด่นที่โรงเรียนเห็นไหม
อ่าจบเลย
ใช่แล้วกีฬาที่เล่นก็ไม่ใช่กีฬาแบบธรรมดาคุณเล่นฟุตบอล
เออ เบเบไม่นะจ๊ะ
เล่นฟุตบอลเป็นนักว่ายน้ำเคยเล่นอันนี้ด้วยนะคะเขามีชื่อว่า
เออ
ringette คล้ายๆกับฮอกกี้อะค่ะ
อ่าฮะอ่า
อ่า
จะไอซ์สเกตฮอกกี
ฮะอ่าฮะ
อ่
้เออเล่นหมด
อ่า
า
เลย
อุ้ยเล่นเล่นเหมือนพี่เลยพี่
แล้วก็ไม่ใช่เล่นเล่นๆ
สนุกเนาะ
แล้วยังไงคะ
ด้วย กีฬาฟุตบอลเนี่ยถึงขั้นเป็นนักกีฬาโรงเรียน
จริงไหมเนี่ยคุณสับขาหลอกแม่แล้วคุณยังสับขาหลอกคู่แข่งกับกีฬาบอลด้วยเหรอ
เป็นเป็น
เออ
เป็นอยู่แป๊บนึงเป็นอยู่แป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็เราก็สะดุดฟุตบอลหัวทิ่ม
จริงเหรอ
แล้วเราก็เลยคิดว่าพอดีกว่า
พอละ
หรอ
พอดีกว่าไม่เอาแล้ว
พอละ
แล้วจากเด็กแก่นอะ
มันดูไม่มีเส้นทางมาถึงการเป็นนางงามนะบูมนะเออ
ใช่มาได้ยังไงอะคะอยู่ๆคือใครเขาไปเห็นเราหรือว่าเราแบบอยู่ๆเปิดทีวีดูแล้วแบบเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะแบบพี่ปุ๋ยต้องมาแล้วหรืออะไรยังไงไหม
ใช่ เออ
เออ
ไม่เคยมีความฝันเลยค่ะตอนเด็กๆว่าอยากเป็นนางงามคือเราก็เนี่ยถูกเลี้ยงแบบเนี้ยเสาร์อาทิตย์ไปทะเลไปเตะบอลเล่นวอลเลย์กับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยแบบความสวยความงามไม่น่าจะใช่ทาง
เออ เออแล้วมัน
อ่า
เรา
มาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กสมัยก่อนมันต้องแบบตัวเล็ก
อ่าอ่ามันจะมีช่วง
เออ
ๆผมยาวๆผิวขาวๆเรา
หนึ่งฮิต
เออ
ก็ร้อยเจ็ดสิบชอบไปทะเลแทนเชียวผิวเราก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะ
เออ
work หรอกแต่ว่าพอจบมหาวิทยาลัยกลับมาค่ะมีคนแบบก็มาแบบถามๆว่าไปประกวดนางงามไหม
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราสวย
<laughs> ขอท่านี้อีกทีได้ป่ะ
เธอสวยฉันชอบ
เวลายังไงนะเวลาไป
เอ๊ะ หรือว่าเราสวย
บอกเอ๊ะหรือว่าเราสวย
ประกวดนะ เออ
เราก็เลยเอ้ยตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะไปเส้นทางไหนในชีวิตดีก็เอ้ยลองดูสักตั้งหนึ่งไม่เสียหายลองดูซิว่าเป็นยังไง
เออ เออ เออเออ
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ
แล้วเป็นยังไงสวยไหมตอนนั้น
ก็ ก็ก็เป็นยังไงก็ก็มาหยุดประกวดเลยสิบปี
ก็อยู่ประกวดเลยเออ
เออแต่ว่าความสวยเนี่ยสะดุดตาจนมีฉายาพี่กระเทยคืออะไรอะ
เงือกด้าปะคะ
พี่กระเทยไงก็คือเวลาวงการนางงามใช่ไหมเราจะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรียกเอ่อเพศที่เขาเรียกว่าเพศที่สาม
ค่ะ
เอ่อแอล
พี่ขนาด
จีบี
ใช่ค่ะอ่
แอล จี บีที
ทีสาร
คิว plus
า
พัดว่าคุณพี่กระเท
อะไร
อืมนี่ก็
อ๋
ยอะไรเงี้ยเขา
เธอ
อ
เรียกเขาให้ฉายาน้อง
เออคือเงือกเงือกเหรอ
เงือกด้า
เงือกนี่ของพี่คือหน้านะที่เงือกอะนึกออกปะคือของบูมอะคือหน้านะ
ไม่เหรอ
ออกไปจากสตูปุ๊บ ก็คือเงือกเลย ทุกคนเรียกเลยว่าเงือก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่สินี่ไง
นี่ไงนางเงือก
เขาอะไปถ่าย
อ่า
อืม
รูป อันนี้คือ
mermaid
mermaid คือหนูเป็นเด็กเกาะค่ะ หนูจะมีความเป็นคนที่รักทะเลมาก
เออ
ดำน้ำตั้งแต่แบบสิบสี่ สิบห้า
อืม
ชอบทุกอย่างที่เป็นทะเล
ที่เป็นทะเล
เราก็เลยเหมือน จำไม่ได้ว่าครั้งแรกที่ใส่หางนางเงือกคืองานอะไร
เออ
แต่ว่าหลังจากนั้น
โหสวยมากเลยอะ
ใส่มาเรื่อยๆ จนได้ฉายานี้มาใช่เงือกด้า
เขาก็เลยเรียกว่าเงือกด้าแต่จริงๆพี่แนะนำนี้นะ
อะไรคะ
ไหนๆก็ได้ฉายาเงือกด้าไปแล้วอะต่อไปเนี้ยหนูควรจะคงคงคอนเซปต์หนูไปไหนหนูใส่นางเงือกไปหมดทุกที่เลย
ค่ะ
แล้วจะเดินยังไงเดินก็กลายเป็นเพนกวินนะจ๊ะ
ก็นี่ไงให้ยายบูมเขาไปคอยลาก
ช่วย
ล่าง
ช่วยยกเนาะเออ
หางเงือกเออ
เออเออเออได้นะพี่ช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยมีงานเหมือนกันพี่ยกห่างได้อยู่เออ
ได้นะ เออถูกป่ะ ไม่
พี่บูพูดแล้วนะคะ
เอาเธอรับปากน้องเขาแล้วนะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวพี่
เธอรับปากออกสื่อนะ
ไลฟ์
เออ
ไลฟ์ดูหางเงือก
เออ
เออเห็นไหมคุณทำคอนเทนต์ไปเลย
ใช่อะแต่ว่า
เออ
จ้ะ
ก็คือเข้าวงการมาแน่นอนแหละจากที่เด็กแบบเออภูเก็ตเนาะอาจจะไม่ได้แบบตอนแรกเราก็คิดเรามีเป้าของเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้สวยพิมพ์นิยมพอเข้ามาเริ่มมีคำแบบบูลลี่คำแบบว่าเห็นบอกว่าโดนหนักมากเหมือนกันแรกๆโดนอะไร
ค่ะ
ก็
บ้างคะ
มีมีโดนอยู่แล้วค่ะ ถ้าถ้ามาประกวดนางงามอ่ะก็คือมันก็จะมีแฟนๆนางงามที่เขาก็เชียร์คนอื่นใช่ไหมคะ แล้วบางทีเขาก็อาจจะแบบมาคอมเมนต์เราบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
อืม
ก็มีถ้าถ้าแรงสุดก็ด่าแบบถึงพ่อถึงแม่เ
เออทำไมต้อง
ฮะ
ลย
ไปด่าพ่อแม่
ใช่ หนูก็
โกรธปะ
ช่วงแรกๆก็โกรธคำช่วงเข้ามาใหม่ๆเลยคือเราไม่เข้าใจเราเรารู้สึกว่าทำไมทำไมต้องเขียนอะไรแบบนี้
เออ แรงสุดที่ด่าถึงพ่อถึงแม่เราแล้วเราทำให้รู้สึกว่าฟิลมันขาดอะคือคำว่าอะไร
เหมือนแบบช่วงนั้นพ่อไม่สบายด้วยค่ะแล้วมีคอมเมนต์แบบ ขอให้พ่อตายอะไรประมาณ
ห
โอ้โห
นี้
า
เออ
ตายละ
ประมาณนั้นเลย
จริงเหรอ
จริง
จากการแค่โกรธว่าเราประกวดนางงามแล้วก็คือชอบแฟนนางงามอีกคนนึง
กดที่เราสวยกว่าอีกคนนึง
คือเราสวยกว่าเขาไหมคนที่เขาบูลลี่เราจริงๆเราสวยกว่าเขาใช่ป่ะเอาจริงๆดิจริตมาสิเอาจริตมาสิ
<laughs> หมายถึงสวยกว่าใครคะสวยกว่า
กว่าคนที่แบบเขาอาจจะชอบอีกคนนึงไงที่เป็นคู่แข่งกันอะ
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ได้กดเข้าไปดูพี่หนิงหนูก็
เออแต่เราก็สวยอะ
แต่เราก็สวยอยู่
สวยอะโอเคจริต
ความสวยของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปเอาจริงๆเดี๋ยวนี้เขาไม่มาบูลลี่หรือพูดถึงความสวยแล้วเพราะว่า
เออ ไม่บูลลี่หรอกจริง
ทุกคนอ่ะมันสวยมันไม่ได้สวยจากภายนอกอย่างเดียวข้างในเรา inner inner คือเรามันต้องแบบ
เออเออเออ
มันก็ต้องงามด้วยอ่ะเข้าใจปะมันต้องมาจาก
เออ เออเออเออ
ข้างใน
อื
สวยอย่างเดียวไม่พอบางทีมันต้องมีความรักความใส่ใจด้วย
มอืม
โอ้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 อะไรของเขาอะ
อืมเพราะว่าล่าสุดนี่ความรัก บางทีมันด้วยระยะทางหรือเปล่า เลยขาดการใส่ใจและขาดการติดต่อกันออกไป
อยากจะถามน้องเขากลัวน้องเขาโกรธก็ไม่ถามตรงๆก็เลยอ้อมไปตรงนู้น
อ้อมก่อน กลัวกลัวเหมือนกันเพราะว่าสายตาคือแบบ
ไม่ใช่หรอกพี่บูมเขากลัวอะไรรู้ป่ะเขากลัวแฟนคลับอแมนด้ามาลงทัวร์ลงเขา
ไม่แต่แบบเมื่อกี้เมื่อกี้พูดจนหนูบอกเข้าเรื่องไหนเข้าประเด็นไหน
เขาจะอะไรวะ เออนี่พี่ก็กำลังงงว่าเขาจะไปเรื่องไหนอ๋อแต่พอถามเสร็จอ๋อกลัวแฟนคลับน้องไปลงว่าไปถามเรื่อง
อ๋อ
ลงเดี๋ยวทัวร์ลง
หัวใจน้อง
อ๋อถามได้ถามได
อืมถามได้ไหม
น้องอนุญาตนะ
อยากไหม้อ่ะงั้นถามเลยความรักตอนนี้กับหนุ่มชาวอังกฤษ
ก็ก็เลิกกันไปแล้วค่ะปีนึงแล้วปีนึงแล้วใช่
อืม
แล้วเป็นไงบ้างสถานะลูกสาวหัวใจตอนนี้เป็นไง
แล้วตอนนี้ โอ้ คุณแม่ ทำหลายอย่างเหลือเกิน <laughs> ไม่ไม่มีเวลาทำอะไรเลยใช่
เออ ไม่มีเวลา เนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว
ใช่ไหมคะ
ดีที่สุดแล้วคือเราเราอย่าเอาชีวิตเรามันไปทุ่มเทกับสิ่งที่มันทำให้เราเจ็บปวดเนอะหา passion ความเจ็บปวดแล้วทำให้มันเกิดงานน่ะ
เนี่ย เฉียบมากค่ะ
อื ม
ดีปะ <laughs> ดีปะ
มันต้องอย่างนี้
อืมปรึกษาถูกคนมาก
เออ
ใช่ถูกคนไหม
ลูก ปรึกษาถูกคนมากลูก
ไม่แต่พอพอแอบรู้มาพอแอบรู้มาจากพี่เอ
อา
ว่าจริง่ๆตอนที่แบบว่าเลิกกันก็แอบแบบ hurt hurt หนักๆอยู่เหมือนกัน
ก็ก็ hurt อยู่เพราะก็ก็เจ็ดปีอยู่นะคะ
โหก็
คบกัน
อืม
นานนะ
เจ็ดปี seven year เลยเนาะ
เจ็ดปี seven years
เป็นแบบว่าเขาเรียกเลขอาถรรพ์เลย
เลขอาถรรพ์
ไม่กล้าทันเลย
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้เปิดใจไหมคะว่าแบบเฮ้ย อยากจะลองคุยกับแบบหนุ่มไทยดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ปิดกั้นค่ะ
อืม
อืม
เออ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย
ไม่มี
เอาจริงๆอ่ะขำอย่างนี้มีขำอย่าง
เอา
ไม่ไม่ใช่
นี้มีแน่นอน
ไม่ก็พี่บูบอกไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยหนูก็
ไม่ไม่ เออไม่ไม่ไม่
เลยเหรอไม่มีใครกล้าเลยเหรอ
ไม่เวลาถามอย่างนี้นะถามอ้อมไปก่อนสเปคเป็นยังไงเอาด้วยส่เปคเราเป็นยังไงอ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนเดี๋ยว
อา เอาเอาเอาไปก่อนใช่ไหมคะ
สเปคเราเป็นยังไง
สเปคไม่มีค่ะเพราะว่าแฟนเก่าที่เคยคบกันมาไม่มีใครเหมือนกันเลยก็
อ่
อ่
เคยคบแบบ
า
า
เอเชียเคยคบฝรั่ง
อ่า นิสัยที่อแมนด้าชอบแล้วคิดว่าคนนี้แหละถูกจริตฉันเพราะฉันสวยอย่างเงี้ยเออ
เป๊กเลย
ชอบคนอารมณ์ดีค่ะแล้วแบบทำให้เรา
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
ยิ้มแบบเอ้
ไออย่างพี่ได้ไหมอารมณ์ดีอย่างนี้ได้ไหม
ย ได้
เพศล่ะต้องเป็นผู้ชายไหมหรือว่าเป็นแบบ
เพศ
ยังไงก็ได้
เป็นผู้หญิง
ไม่ปิดกั้นค่ะไม่ปิดกั้นอืม
อ่าไม่ปิดกันไหลไหลต่อสิต่อสิเดี๋ยวได้คำตอบ
อืม เออ แล้วแล้วแบบเออตอนกลางคืนคุยกับใครเอางี้ดีกว่าก่อนนอน
เอ้ยก่อนนอนดู ดูหนังค่ะ
อ๋
เออ
<laughs> คุยกับคุยกับลูกชายน้องแคสเปอร์หมานอนด้วย
อดูซีรีส์
อ่
กัน
เออแล้วที่ตะกี้พี่เห็นอยู่ในห้องแต่งตัว
า
ค่ะ
เห็นแบบแล้วก็ยิ้มไปเวลาคุยโทรศัพท์เวลาเราแชทแล้วเรามีรอยยิ้มนั่นใครอะ
ไม่ได้พี่หนิงไม่ได้คุยกับใคร หนูนั่งดูกระแสเมื่อวานเปิดตัว
อ่า
อ๋อกระแสดีก็เลยมีรอยยิ้มเห็นไหม
ก็เลยยิ้ม
สติดีไม่หลุดเลยแม้แต่นิดเดียว
เออ ใช่ อ่ะแต่แต่
ไม่หลุดเพราะไม่มี
ไม่เพราะว่าไม่มีไม่มีเลย
เอาไม่มีเออ
อ่ะงั้นเราอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะเข้ามาหาเราอืม
เออ
หนุ่มคนนั้น
หนุ่มคนนั้นน่ะที่แบบว่ามีข่าวว่าทุ่มเงินหลักล้านหลักแสนน่ะ มีป่ะ มีป่ะมีป่ะ
ไม่มี
ฮะ
เธอทุ่มเพื่อเขาขนาดนี้เลยนะ เฮ้ย
เอ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยเธอทุ่มเพื่อเขาขนาดนี้เลยนะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเริ่มตกใจกับคำถามเราละเดี๋ยวช่วงหน้ามาขยี้กันคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันมีข่าววงในออกมาคุณผู้ชมค่ะว่าน้องอแมนด้าเนี่ยมีรักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้วรักครั้งนี้นะเขาทุ่มเงินแบบ หลักล้านมหาศาลความลับมันรั่วแล้วค่ะแล้วนี่คือรายการคุยแซ่บ
มหาศาล
Show เดี๋ยวมาตอบกันค่ะ นะไงต่อ
กลับมาดีกว่ามาถามเรื่องหัวใจดีกว่า เพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะคะเอ่ออแมนด้าเนี่ยทุ่มกับความรักครั้งใหม่ ครั้งนี้ปกติไม่ค่อยเปย์นะ แต่อันเนี้ยเปย์ถึงหลักล้าน ยังไง
เดี๋ยวบูมบูมรู้เอาอย่างบูมมันรู้อะไรมารู้เหมือนที่พี่รู้หรือเปล่าเหอะเออ
โอ้ย
คุณตอนนี้ใครจะมาจีบเขาไม่ได้เขาเป็นผู้บริหารแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นผู้บริหารแล้วเพราะว่าทุ่มตัวหลักล้านกับการเป็นเจ้าของ
อื
เวทีประกวด
ม ใช่ค่ะเราเป็นแบบ
จีบปากทำไมจีบปากทำไม
แม่แม่สาวแม่สาวเปย์ไงเอาก็
อ่า
หรอ
เปย์ไงเปย์
เปย์พี่บ้างดิ
พี่หนิงอยากได้อะไรคะ
เออ เออ
คือยังไงแล้วทำไมอยู่ๆเรามาเป็นเจ้าของเวทีมิส การ ประกวดนี้เป็น
Miss and Mister Supranational Thailand ค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็คือจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันมาจากการที่คือหนูเป็นนางงามเนาะ
า อ่า
นางงามมันอยู่ในสายเลือดเหลือเกิน
อืม
ไม่ว่าจะจบไปหนูประกวด Universe ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ไม่ว่าจะจบไปนี่ก็จะ ห้า ปีแล้วค่ะ จบไป
เร็วมากอ่ะ
กี่ปีกี่ปีก็ต้องตื่นมาหกโมงเจ็ดโมงเช้ามาเชียร์ละประเทศไทย
อ้าว อ่า ประเทศไทยเหมือนอย่างล่าสุดนะ
ล่าสุดก็ตื่นมาเชียร์ทั้งๆที่คืนก่อนคือทำงานดึกมาก
ตื่นมาเชียร์กันแบบ
แต่ก็ไม่เป็นไรเราสู้เราไหว
เออ
ไม่ใช่แค่เวนี้เวเดียวแต่คือเราเชียร์ทุกเวทีเชียร์ประเทศไทยทุก
ค่ะ
หมายถึงว่าเวทีนางงามทุกเวทีหรือเวทีการประกวดที่เกี่ยวกับการประกวดอะไรใดๆที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือประกวดผู้หญิง
วงการ ใช่ค่ะ เราเราดูหมดเลยค่ะดูหมดเลยคือเราก็อยากอยากเชียร์
ดูหมดเลยอ่า
ตัวแทนประเทศไทยเนาะ
อ่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยหนูอ่ะเป็นเจ้าของเวทีเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเป็นเป็น
อ่า
เป็น national director พูดพูดถือลิขสิทธิ์ประเทศไทย
อ่า ของประเทศไทย
โอ
ของประเทศ
เลย
้
ไทยเลยใช
โอ้โห
จริงเหรอแล้วทำไมอยู่ๆทำไมถึงจับพลัดจับผลูแล้วเลือก
่
หู
เวทีนี้มาถืออะคะ
คือตอนแรกทำทำกับผู้จัดการนะคะ จุ๋มจิ๋มทำมาสองคนแล้วตอนแรก
อ๋อคุณจริง
คุยกันเล่นๆว่าวงการนี้เนี่ยโหมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้เลยเนาะ
ๆเออใช่มันเหมือนขี่หลังเสือนะ
แล้ว ใช่มันสนุกก็เลยคุยคุยเล่นๆว่าซิสทำไมไม่เข้าไปเลยล่ะแบบพูดขำๆแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้จริงๆที่แบบได้เข้ามาทำจริงๆอะค่ะ
ดู แต่มันลงทุนเยอะมากเลย่นะกับ
ใช
อืมการถือ
ลงทุนเยอะ
เศรษฐกิจแบบ
ลิขสิทธิ์
เลยใช่ค่ะ
เนี้ย
แอบถามได้ไหม
ใช่
เนี่ยอยากรู้ตัวเลขเขาอีกแล้วพี่ก็อยากรู้อะถามเลย
<laughs>
บูมอยากรู้ว่าเวลาซื้อลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยเราลงทุนไป
ค่ะ
เท่าไหร่
ก็ เจ็ดหลักอยู่ค่ะเจ็ดหลัก
เฮ้ยไม่สิเดี๋ยวถ้าเจ็ดมันก็แค่เจ็ดมันก็คือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแปดไหมพี่ว่าแปดแหละหรือว่า
แปดไหม
หรอ
เจ็ดปลายๆเกือบเกือบแปด
ก็ประมาณประมาณเจ็ดแปดอ่ะไม่ไม่บอกอุบอุบไปก่อน
อ่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆบางทีมันก็เป็นความลับของเขาเนอะ
โห เอาจริงๆแล้วอย่างเงี้ย เราจะประกวดเองไหม
โอ้จริงๆ
คือ นึกออกปะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
คือเข้าใจป่ะว่าแบบ เฮ้ยคนคนเขาเห็นภาพเราอะเป็นนางงามใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งโอเคเรามาออกมาประกาศว่าแบบเออเราเป็นแบบทำเวทีนี้นะ
อ่า
คนที่จะสมัครเขาก็จะกลัวว่าเฮ้ยอแมนด้าประกวดปะเนี่ยเห็นแบบ
อ่
เออ
ว่าลงแบบโปรโมทหรืออะไรลงไหม
า คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ซื้อมานะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเอง
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นกลับไปประกวด <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือเราอยากเราอยากทำจริงๆ เราเป็นแฟนนางงามที่เราเป็นนางงามใช่ไหมคะ
อืม
เวลาเราดูเวทีเนี่ย แล้วเราเห็นเวทีจึ้งๆอ่ะ เรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยเวทีมันน่าเดินมากเลย
เนาะมันมันมีความแบบ
แบบนี่แหละเราอยากเดินเวทีแบบนี้
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็ในฐานะแฟนนางงามเราก็แบบ เฮ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบนี้อ่ะทำไมอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วเราก็เห็นแฟนนางงามที่แบบมาเรียกร้องในคอมเมนต์ต่างๆ คือเราก็เข้าเข้าไปดูเลยค่ะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะจัดเวทีที่มันสนองนี้ในความเป็นนางงามของเราที่
อืม
อ่า
แบบ เดินให้มันมันๆ แล้วก็ทำโชว์ออกมาให้แฟนนางงามได้ได้ดูแล้วรู้สึกมันไปด้วยอะค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นเวทีนี้มันมีเวทีเยอะแยะมากมายทำไมถึงเลือกเวทีนี้
ใช่
คือเราเราก็ดูหลาย ๆ เวทีแล้วนะคะ แล้วเราก็คิดว่าเวทีนี้เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ก็คือเขาจะมีเป็น challenge
อ่า
รอบต่าง ๆ คือมันไม่ได้มีแค่ผู้ชนะแค่วัน final วันเดียว แต่มันก็จะมี
อ่า
challenge ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลหรือว่าอะไรก็ตามในวันนั้น
อ่า
ๆ มันก็เลยมันดูเหมือนแบบ
อ๋อ
หมายความ
มันสนุกอะค่ะ
หมายความว่าแต่ละรอบของ
มัน
challenge มันจะมีโจทย์ว่าวันนี้โจทย์ต้องการให้นางงามเป็นโมเดล
ค่ะ ใช
หรือวันนี้ต้องการให้นางงามเป็นดารานักแสดงเพื่อจะได้
่ อ่า
present ความสามารถของแต่ละคนได้เอ้ยอันนี้ด
ถูกค่ะ
ี
ก็เลยเหมือนแบบเราจะได้เห็นศักยภาพของตัวนางงามที่มาประกวด
อ๋อ
อ่
ด้วย
คือมันเหมือนไม่มันไม่ใช่แค่นางงามเลยนะมันเหมือนการ
า
casting คนคนหนึ่งบุคลากรท่านหนึ่งเพื่อที่จะมาอยู่ในวงการบันเทิง
ใช่ แล้วอายุล่ะอายุเขาจำกัดเพศจำกัดวัยไหม
ของของด้าจะเป็น Miss and Mister ใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยจะถึง
ค่ะ
สามสิบสอง
อ่า
แล้วก็ผู้ชาย ผู้ชายน่าจะ สามสิบสี่ ถ้าถ้าไม่ผิดใช่ไหม
อ่า
อืม
ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเออใช่ผู้หญิงสามสิบสองผู้ชายสามสิบสี่
สามสามสิบสี่ สามสิบสี่ค่ะ
ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานที่เราเห็นกันเลยกระแสเป็นยังไงบ้างเพราะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยระดับนางงามตัวท็อป
ค่ะ เอ้ย
โอ้โหอันนี้อยู่ๆเขามาร่วมงานด้วยคือน้องพรฟ้ากับน้อง
น้อง
แพรวานิช
แพรวคณิต
แพรว
แพรวานิชเมื่อวานกระแสดีมาก
เออ
ๆ เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ ๆ สื่อทุกคนก็คือแบบเอาจริง
อ่า
ๆ งานดีกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ๆ เลย แล้วก็น่าจะเป็นทุกคนที่มาแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มาแบบมาเชียร์นะคะ แล้วก็ได้ได้ทำกับพี่พรฟ้ากับแพรวเพราะว่าเป็นนางงามที่ประกวดด้วย
ค่ะ
Miss Universe สองพันยี่สิบ แล้วเราก็เหมือนแบบมีความสนิทสนมกันมาก
อ่าฮะ ค่ะ
ๆ แพรวเองก็เคยไปได้รองอันดับสอง
อ่า
เอ้ยรองอันดับหนึ่งค่ะของ Miss Supranational เลย
อ๋
อ
ใช่เป็นตัวแทนื
อ
ม
ประเทศไทยไป
เป็นตัวแทนประเทศไทยไป
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรวเขาจะแบบ มีประสบการณ์ในเวทีนี้เลย บวก
อ่า
อืม
บวกกับพี่พรฟ้าที่เขาเป็น เขาเป็นคนที่แบบนั่งหลังตรงตลอดอะ
เออเวลาเวลาเขา
เออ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 
อ่าแบบ
โพสต์เวลาเขา
คือเขา
แบบเขา
ยืนเนาะ
เหมาะ
เขาเป๊ะเขาเป็น
คือ
ใช่
คนที่
เขานาง
ใช่
เป๊ะเขา
งาม
ฟิก
เขาเป็นคนที่มีความ
figure เขาอะคือมันเหมือนแบบว่าพอเขานั่งปุ๊บท่าเขาได้อย่างนี้เลย
เออ
ใช
ค่ะ
ยืน่ปุ๊บเขาแบบนะ
อย่างนี้เลยเขา
เลย
มากความสามารถมากเราก็เลยคิดว่าต้องสองคนนี้แหละ
ฉะนั้นตอนนี้รายการคุยแซ่บ Show ก็จะทำการสัมภาษณ์นะคะว่าที่ผู้จัดเราจะไม่สัมภาษณ์ดารานักแสดงหรือว่า นางงามอีกแล้ว เราอยากได้คำตอบแบบที่เมื่อวานนักข่าวถามคุณ
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้คำตอบ เพราะนี่คือคุยแซ่บShow คุณต่อสัญญาเวทีนี้กี่ปีคะ
อุ๊ยพี่หนิงกลัวใจตัวเองจังเดี๋ยวหลุดพูดออกไป
เอ้าทำไมอ่ะ
กี่ปี
ก็ก็ไม่ค่ะคือ คือด้าก็ไม่ไม่ได้อยากจะพูดจำนวนปีไป เพราะเรารู้สึกว่าเวทีนี้เนี่ยถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขและทำไปได้ด้วยดีเนี่ยเราก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆแค่นั้น
อ่ะ อ่าโอเค
อ่า
เองเราก็เลยไม่อยาก fix ว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งปีสามปีห้าปีแต่เราก็แค่แบบอยากทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เพราะจริงๆทำงานมันก็ต้องมีความสุขบน passion ของงานที่ทำด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เนาะ
ใช่
ใช่
อืม
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วอย่างนี้บูมอยากรู้ว่าอย่างเวทีเนี้ยมันจะเริ่มเริ่มเมื่อไหร่แบบสมัครหรืออะไรยังไงคือ
เออ
อาก็คือเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งในน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนาค่ะ
นึกออกไหม ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะประกาศหมดเลยว่ารูปร่างการประกวดเป็นยังไงบ้างรับสมัครชายกี่คนหญิงกี่คนแล้วก็น่าจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็เปิดรับ
อ่า
อืม
สมัครน่าจะช่วงเอ่อมีนา April เมษา
อืมมีนาเมษาปีหน้า
ปีหน้าประมาณมีนาหรือเมษา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะอีกหลายๆคนก็มองว่าเราเองเนี่ยนะเป็นนางงามในเอ่อเวที
อ๋อ Miss Universe
Miss Universe Thailand
อา
แล้วพอเรามาทำอีกเวทีหนึ่งเนี่ยมัน
คู่แข่งไหมอ่ะเออ
เอ่อมันคู่แข่งไหม
อ๋อคู่แข่งไหมเหรอคะคือ ด้ามองว่าไม่นะคะคือแต่ละเวทีมันมีบริบทที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปจริงด้าเป็นเป็น
อืม
Miss Universe Thailand มาก่อนแต่ตอนนี้ก็มาเป็นผู้จัด Miss Supra ซึ่ง คือนางงามก็คือนางงามอ่ะอืมมันมันอยู่ในสายเลือดอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นแฟนนางงามเราดูทุกเวที
อืม
เราดูทุกเวที
อยู่แล้ว เราเชียร์ทุกเวทีอยู่แล้วแล้วก็เราก็จะพยายามทำความเข้าใจบริบทของ Miss and Mister Supra แค่นั้นเอง
อืม มากจริงๆพี่นะมองว่าพอเราโตขึ้นเพราะเราจากเวเวทีวันแรกจากวันเนี้ยมันเหมือนพัฒนาการไปเรื่อยๆจะให้น้องเป็นนางงามอยู่ตลอดไปมันก็ไม่ได้ไง
ค่ะ อืม
ไม่ได้ใช่
เขาก็ต้อง up level ขึ้นมาทำงานที่มันเดินหน้าพัฒนาต่อๆไปด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
อืมเก่งมากๆอันนี้ชื่นชมเลยแหละเนาะ
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่เดี๋ยวต้องรอดูนะทุกคนอีกหนึ่งบทบาท
พี่หนิง
ค่ะ
คือบูมว่าพอเอ่อตัวนางงามเองมีประสบการณ์รู้ข้อดีข้อด้อยนึกออก
อืม
ค่ะ
ป่ะหรือผ่านประสบการณ์อะไรจากเวทีต่างๆ
อืมอืม
แล้วเก็บสะสมทุกๆคอมเมนต์มาบูมเชื่อว่าเวทีของอแมนด้า
ค่ะ
เต็มที่แน่นอน
อ่ะขออีกสักคำถามได้ไหมอะ
ลุยเต็มที่
คือพอตอนนี้อ่ะผันตัวมาเป็นผู้ผลิตผู้จัดละเกี่ยวกับเวทีนางงาม แล้วงานแสดงล่ะงานเดินแฟชั่นโชว์ที่แฟนคลับของเราในกลุ่มของการเป็นนักแสดงการเป็นนางแบบก็ยังมีอยู่
ค่ะ
เราจะได้ผลงานของอแมนด้าตรงนั้นไหมคะ
เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆค่ะการที่มาเป็นเจ้าของจัดเวทีนางงามไม่ได้แปลว่าจะทิ้งงานอื่นเลยคือ
อ่า
อย่างหนึ่งที่ด้ารู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะก็คือมีทีมงานที่มีคุณภาพมากๆที่อยู่เบื้องหลัง เพราะว่าก็คือเป็นทีมงานที่ด้าได้ร่วมงานด้วยตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบ มาแล้วก็ด้ารู้ว่าทุกคนเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาเป็นคนที่หัวกะทิอะค่ะ ทุกคนเก่งมาก
อ่าฮะ
ขนาดงานเมื่อวานก็คือออกมาแบบ flawless แบบ happy ที่สุดก็เลยไม่ไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
อืม อืม แล้วปีหน้าก็จะมีเพลงด้วย
เออ
ใช่
ออกซิงเกิลซิงเกิลกับของค่ายหรืออะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ กับของ บี อี ซี
อ่
อ่า
อ่า
าเขาก็จะมีแบบว่าเป็นค่าย บี ซี Music
ใช
ใช่ใช่ใช่
เกิดขึ้นมาอุ้ยตายแล้วเธอมากความสามารถมากร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้
่
ถ่ายแบบก็ได้เป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย
วายย่อค่ะแม่
เป็นเพลงรัก
เออ
เพลงเศร้า เพลงเต้นหรือเพลงประมาณไหน
เพลงประมาณไหน เพลงประมาณไหนเอาเอาเรื่องราวของหัวใจตัวเองมาแอบเขียนถ่ายทอดเป็นเพลงหรือเปล่า
โอเค เราขายแบลเราขายน่ารักก็ต้องน่ารักอยู่แล้วไป
เออตกเลย
จะเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆ
อ๋อ
แซ่
หน่อย
เพลง
บๆมันๆ
เออ
เชิดเหรอ
มันแบบ
ชัด
สนุกสนาน joy
เต้น
ๆ maybe
เอ้
เออ
ย ต้องลองคุณจะ
เออเออเออรอดู
ต้องรอต้อง
ต้องเห็น
รอดูรอดู
รอ
คุณจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาท คุณอแมนด้าจากที่อย่างนี้คุณจะเห็นแบบ
เอ้ย
เฮ้ยโบ๊ะบะ
เออ
เชอะชะ
เออ
แบบสับขาเต้น
แม่ต้อง cover นะ
เออ
อ่ะเขาครบอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะ
เออเออเออ
งั้นถามอย่างนี้นะ นางงามนักแสดงผู้จัดชอบอันไหนมากที่สุด
อุ๊ย ยังตอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้จัดแบบได้ทำจริงจัง
อันนี้คือเริ่มละเริ่มละ
<laughs> เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งก้าวขาเข้าไป
หลังจาก อ่าหลังจากนี้มันก็จะต้องเข้าไปลุยกับ
อ่า ลุยก่อนใช่ค่ะ
งานนี้อย่างเต็มที่อืม
เดี๋ยวหนูบอกอีกทีหนึ่งตอนปีหน้าเรียนเชิญมานะคะเรียนเชิญมานะ
ปีหน้ามานะ เออมานะปีหน้ามาสัมภาษณ์คุยไม่ต้องปีหน้าหรอกพี่ว่าเดี๋ยวพอเพลงออกก็มาโปรโมทที่รายการอีกทีนึง
มาดูนะมาดูนะ มาก่อน
ใช่ใช่
นี่ค่ะ
เนาะ
แต่ก็รออะใครที่แบบว่าเป็นแฟนนางงามถือว่าพร้อมที่จะส่งตัวเองเข้าประกวด
ใช่
ก็คือช่วง มีนา
ค่ะ
เมษ
เม
อ่ะ
า
ษาเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นรายละเอียด
เอ้ย เดี๋ยวนะมีมีคนเขียนคอมเมนต์เข้ามาในรายการเราสดๆตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอแมนด้าเป็นผู้หญิงที่ปังขึ้นเรื่อยๆปังขนาดเนี้ยเขาไปมูเตลูที่ไหนเอออันนี้อยากรู้เป็นคำถามหนึ่งที่คุณผู้ชมเขียนเข้ามาแล้วแบบน่าถามมากอะแต่เดี๋ยวให้อแมนด้าพักก่อนเอาไว้เบรกสุดท้ายได้ไหมถามอแมนด้าได้ไหม
อ่า
ให้ถามไปเลยนะ
เอา
อ่ะเอาไป
มูเตลูที่ไหน
มีคนอยากรู้ว่ามูมูเตลูที่ไหนปังขนาดเนี้ย
ไปหลายที่มากเลยค่ะ แต่เรา
ที่ที่เชื่อที่สุด
เน้นไหว้พระ ไม่มีไม่มีที่ไหนที่เชื่อที่สุด แต่เราเราเชื่อว่าทุกที่ศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คือเราเหมือนแบบ ขอพรด้วยใจอ่ะ มันมามาจากข้างในแบบขอแบบจริงใจอย่างนี้
อืม
ดูดวงไหมดูดวงไหมคุณดูดวงไหมหมอดูเขาทักไหมว่าปีไหนจะเป็นปี
มากกว่า ไม่ค่อย
เฮง
เป็นคนไม่ค่อยดูไม่กล้าดูดวง
โอ้โหตาโตขนาดนี้
ไม่จริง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 
โอ้โห โอ้โห
จริงจริงเป็นเป็นคนไปไปไหว้นะคะไหว้พระไหว้ไหว้ทุกอย่าง แต่แค่เรารู้สึกเรากลัวจะโดนทักอ่ะเออเรา
อ่
เอ่อบ
เราก็เลยไม่ค่อยไม่
า
นไหมบนบ้างไหม
ค่อย ขอพรมากกว่าค่ะ
เน้นขอพรไม่เน้นบนไม่เน้นติดสินบน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่
อ่า
ขอพรขอพร
า
แต่ตะกี้จับได้คำนึงอะขอพรด้วยความจริงใจ
เราจะขอจากข้างใน
ใช่ใช่อ่ะก็ต้องลองดูว่าจะยังไงแต่เดี๋ยวตอนนี้ให้อแมนด้าไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ